ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอดอกจันใหม่ครับเอ้ยไม่ใช่ดิใหม่ ไม่ใช่ใหม่เนาะทุกคนอาจจะรู้แล้วนะแบบอันนี้บอกแบบทุกคนที่ไม่รู้นะฮะก็ตามผมเลยครับทุกคนดอกจันเก้าสามห้าจันสามห้าสี่เหลี่ยมครับกดถูกเลยครับทุกคนลุยเออรอนะครับรอขณะนี้คุณใช้โปรโมชั่นนี้แล้วอยู่แล้วค่ะกดเข้าไปเลยข้อความเลยครับ ดูแล้วดูนี่ดูแหกตาดู ดู นี่ <coughs> แพ็กเกจเน็ตใช้งานทูอะไรไม่รู้ แล้วก็นี่แพ็กเกจเน็ตเล่นเน็ต Garena Free Fire เอาวี Speed Drifter สามสิบวัน โอ้โห โคตรคุ้มดูดิ Free Fire สามสิบวัน แพ็กเกจทวีดีสามสิบวัน Facebook สามสิบวัน TikTok สามสิบวันแล้วแบบเล่นจุกเล่นแบบโซเชียลหลายอินสตาแกรมสามสิบวันอะโคตรคุ้มอะเออ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรไม่รู้ นี่ไง นี่ดูดิ เน็ตหนึ่งกิกด้วย แล้วก็ดู YouTube ทุยดู YouTube สองกิกโคตรจะคุ้มอะไปกดเลยครับทุกคน กดเลยกดเลย โอเคครับ บ๊ายบายฮะ